เคล็ดลับการเพาะเลี้ยงไข่ผำในบ่อซีเมนต์และในกะละมังยังไงให้โตไวขยายไวป้องกันการเกิดแก๊สไข่เน่าเป็นการเติมออกซิเจนให้ไข่ผำขยายไวสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างรวดเร็ววันนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเคล็ดลับดีๆในการเพาะเลี้ยงไข่ผำมาแนะนำนะครับ
และ เน่า สาม วัน
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำวิธีการเพาะเลี้ยงไข่ผำยังไงให้ขยายไวโตไวแบบสไตล์เกษตรวันหยุดภานุก็คือการเติมออกซิเจนให้กับไข่ผำของเราโดยการใช้ระบบน้ำวนเกษตรวันหยุดภานุจะฉีดน้ำทุกบ่อเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ไข่ผำเราแตกสปอร์ดีและเป็นการเติมออกซิเจนให้กับบ่อไข่ผำที่เราเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ระบบน้ำที่ใช้เราใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ปั่นขึ้นถังสูงแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาเพื่อเติมออกซิเจนให้กับบ่อไข่ผำทำบ่อน้ำล้นไว้ด้านข้างที่จะป้องกันน้ำล้นออกจากบ่อเราอยากให้ระดับน้ำสูงแค่ไหนก็สามารถใช้ท่อน้ำล้นสูงระดับนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าในบ่อทำเป็นระบบน้ำวนเติมออกซิเจนเพื่อที่ให้ไข่ผำเราไม่เกิดแก๊สไข่เน่าให้ไข่ผำดูดซึมอาหารได้ทั่วบ่อใช้เวลาเพาะเลี้ยงเพียง
ทำระบบน้ำวน
7-14 วันก็จะมีไข่ผำไว้บริโภคและจัดจำหน่ายการสร้างรายได้เสริมในระยะสั้นๆไข่ผำก็ถือว่าเป็นไข่น้ำอาหารระดับซุปเปอร์ฟู้ดกรีนคาเวียร์ของเมืองไทยหรือว่าท่านใดไม่มีระบบน้ำวนก็สามารถใช้ระบบการกระตุ้นแบบใช้ไม้กวนก็ได้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีสแลนกันแดดให้ไข่ผำอยู่กลางแดดจัดๆไข่ผำเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนลดลงอัดสแลนที่เหมาะสมที่สุดก็ต้องประมาณ 80% ท่านใดที่ไม่มีระบบน้ำวนก็ใช้ไม้คนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะเหนื่อยหน่อยและข้อดีก็เป็นการออกกำลังกายทุกเช้าเราก็จะมาวนบ่อไข่ผำแบบนี้นะครับกวนน้ำให้ไข่ผำเราข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ป้องกันการเกิดแก๊สไข่เน่าวิธีการกวนน้ำแบบนี้จะดีกว่าระบบน้ำวนนะครับเพราะว่าเราสามารถกวนเศษใต้บ่อขึ้นมาเพื่อเป็นการเติมสารอาหารให้ปุ๋ยที่นอนอยู่ก้นบ่อขึ้นมาให้ไข่ผำได้ดูดซึมและถ้าเลี้ยงในกะละมังเราก็จะคนๆแบบนี้นะครับทุกเช้าเพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนและก็การกระตุ้นให้ไข่ผำแตกสปอร์ตอนเช้าเราก็มาดูถ้าน้ำลดเราก็จะฉีดน้ำเข้าไปในกะละมังให้เสมอขอบเดิมที่เราเติมตั้งแต่ตอนแรกก็เป็นเคล็ดลับวิธีการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ไข่ผำที่ได้ผลที่เกษตรวันหยุดภานุมาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการเพาะเลี้ยงไข่ผำฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ